โอ้ กำลังเฮ็ดหยังครับ
เบาขึ้นครับ
เอ้ยว่าวบ่ขึ้นครับ
<laughs> เฮ็ดหยังครับ
แม่นว่าบ่ขึ้นบ่มีหม้องแวะ
โอ้
เอาอัน เอาถอดหางก่อน ครับผม
โอ้ขึ้นดีขนาดครับตัวนี้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานว่าวครับประมาณนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว นี่จะให้เบิ่งภาคกลางคืนนะครับเนาะ อันนี้ก็มี สมาชิกมามีตติ้ง หลายนะครับเนาะ อาจจะเกือบ100อยู่ครับ ประมาณ100เต็มครับ รถเลี่ยงกันยาวเลยครับเนาะ เกินคาดครับวันนี้ คน มามีตติ้งนะครับเนาะ ให้เบิ่งวาวกันครับ เต็มท้องฟ้าเลย ครับผม วาวไฟ เต็มเลยครับผม ไม่ประหยัด เต็มเลยครับ เหมือนดาวเลยครับ ว่าวกันน่าสิประมาณ เกือบ ว่าต่ำกว่า30ครับเพื่อเกือบประมาณ50ดวงเนาะตัวบ่มีไฟก็มีครับ เต็มเลยครับ ให้เบิ่งเลยครับ ก็ นั่งผิงไฟกันนะครับเนาะ โอ้ กำลังเฮ็ดหยังครับ
เบาขึ้นครับ
เอ้ยว่าวบ่ขึ้นครับ
เฮ็ดหยังครับ
แม่นว่าบ่ขึ้นบ่มีหม้องแวะ
โอ้
เอาอัน เอาถอดหางก่อน
สี่ห้าหกตัวเกียว ครับผมสวัสดีครับ
เมืองครับเป็น
สวัสดีว่าวผีครับ
พวกว่าวมาหลายนะครับ
นะครับว่าวกันล่างครับตัวละ3,500ครับ
โทรศัพท์ปัญหาว่าผู้ใดสนใจก็ทักมาครับ
3,500ครับอยู่นี่ หมื่นครับอยู่นี่ 7,000 8,000 9,000หมื่นพอดีครับอยู่นี่ครับ
อันนี้เงินหมื่นนะครับอยู่ท้ายรถนี่
นี่เสียเบน
นี่ก็3,500ครับตัวนี้
นี่ก็ล้าน
นี่ก็
ครับนี่ก็ล้านหนึ่งครับ
3,500ครับผม
ต้นทุนอยู่150ครับ
<laughs> ผู้ใดอยากได้ก็ทักหาสร้างเหล่เลยครับเด้อ
โอ้ย ครับบาสนุอีสานรุ่นหงครับผม
คุณครับว่าวพี่หลอกก็ใช่หรอแยงไฟใส่เบิ้ง
นี่
แนวบ่เห็นไหม
ไอ้แม็กอยู่หัน
ไฟผมบ่ถึง
บ่ที่กันแต่ว่าลมเบียงเบียงมาอยู่
แต่ว่ามื้ออื่น
ลมมันเอียง
ได้ไปฉลองไม่ได้สร้างเดียว
ไปร้องอยู่ไสอยู่บ้านบ่
ฉลองแชมป์ตะการแล้วไปปูสาดนอน
อ๋ออยู่ตะการเนาะ
ไปก็ไปตัว
อีก
นอนห่มไผ่
กดจอง กดจองโฮมไผ่เด้อ กับสาตัวเก่าหั่นละ
<laughs> แบบไปนอนห่มไผ่
ตัวหมดนั้น
ใช้มีขั้นบิน
ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยวนะครับเนาะ โอ้ นี่ก็พบปะสังสรรค์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาขึ้นจักตัวแล้วครับมื้อนี้ สายเบาเอาขึ้นบ่ครับ
นี่นี่
<laughs> ขึ้นเรียบร้อยบ่ครับ
นี่เห็นไฟวะนี่มีไฟพร้อมเลยกูเอ้ย
นั่นบ่ครับ
นั่นน่ะแม่นนะ ไฟสีส้มๆเลย
โอ้ สุดยอดครับผม
มาครับไฟจุ
ครับผม มีการกินซอยจุพร้อมครับ มื้อนี้ก็มากันหลายนะครับเนาะมื้อนี้
ก็ จ้างเบียร์
ครับผม
ไล่แล้วก็ หายเด้อนี่ไปสแตนดาร์ดนำกันอยู่ครับ
<laughs> สวัสดีครับ ทางนี้กำลัง ย่างเนื้อครับ สวัสดีครับผม
มาครับอย่างเหนือ
โอ้กำลังจีหนังครับ
จีหนัง
ที่เด็ดเลยนะครับนี่ <laughs> ที่เด็ดเลยครับ จีหนัง นี่แหละครับบรรยากาศมีตติ้งเนาะครับเนาะ พบปะสังสรรค์ เต็มครับมื้อนี้
บ่ได้ลงมาสิบ่บ่ได้ลงมาเล่น
มากันหลาย
ว่าสิไปนั่งเล่นอยู่ริมอยู่ ริมเขาไหลมาตัวกันนะ
ให้เบิ่งว่าวเยเต็มท้องฟ้าเลยครับ โอเคครับพี่น้อง ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เลย นะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับเนาะช่องเบียร์ซ่าบ่าวอุบลนะผม สวัสดีครับ